โอ้
ท่านผู้ชมนะสวัสดีครับท่านผู้ชมมา
เรื่อยเรื่อย
วิน วินเร็วมานี่
เออ
วันนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดจอ
เอ้ย
3 20
เอา
คุณไปดึงที่ปลายไหม
ฮะ
คุณอย่าไปดึงที่เนื้อจอตรงกลางดึงที่ปลายเลย
มา
จับกระป๋องเสียบ
เออ
เออ
จับ
เออจะเกือบจะรอดอยู่แล้ว ไม่เกือบจะรอด
หมดเหรอ
นี่ใช้เป็นจอถ่ายหน้าขาวหลัง
เกือบจะล้มไปแล้ว
ดำนะครับ3ไซส์มัน3 20 4 20
พับก่อน
โอ้ใกล้หมดแล้วนะ
พับ
เอาวินมานี่ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยเร็ว
พับ
ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
ไม่ไม่
ขอไม้หน่อยครับ
ไม่ไม่ ไป
อาจจะไปไม่วัดน่ะไปดูปลาฉลามมาป่ะ เอาไม้ให้พ่อป่ะ
เอาไม้พ่อเร็ว
ไม่ไม่ไม่
เหยียบไปเลย
เดี๋ยวป้าไป
ดูปลาฉลาม
ดูปลาฉลามที่วัด
เฮล
มา
เอ้ย
เร็วเร็วเร็วคนเก่งไปเดี๋ยวพาแม่ไปดูนะเอาให้คุณพ่อก่อนไป
ดูไปเรื่อยๆท่านผู้ชม
ก็ตอนแรกแม่ไม่อยากดูไงแล้วพอแม่ให้ไม้พ่อ
เออแม่อยากดูแล้วแม่อยากดูแล้วเร็วคนเก่งแม่จุ๊บทีหนึ่งจุ๊บทีหนึ่ง
ไอ้3 ไม่เท่าไหร่3,500
ไม่เป็นเจ็บเกิบคอ
3,500
คน
เออแล้วเอาม้วนใหญ่ลงขึ้นม้วนใหม่เลยเพราะว่า
เฟ่เฟ่
นี่กำลังคิดจะเอาเข้าไปดูไหมแม่เพราะว่าเข้าแบบ เข้ามาแล้วขายไม่กี่ผืนเราไม่คุ้มเรามัน
ไม่ ไง
พอลงทุนเยอะแม่งม้วนหลายตังค์
ไง
นะวินไปเหยียบจอ
กู
เออ ลองดู
ตัวก็เรียวยาวดิ
หนังกลางแปลงไม่ใช่จอคอมพิวเตอร์ทั่วไป เออไปทำหนังกลางแปลง
อ๋อไอ้ตัวนี้เหรอ
เออหนังกลางแปลง
มึงมา
เออ หนังกลางแปลง
แม่เราจะ
โน่น
จี จีเจเจเราก็จะยื
ได้นะ
คุณไปนู่นนะคุณไม่ต้องมาแป๊ะ
เอาไม้พ่อเลย
ไม่
หวัดดีหวัดดีท่านผู้ชมนะใครอยากได้จอติดต่อดิ
สวัสดีท่านผู้ชม
ผู้ชมนู่นไปข้างหน้า
เนี่ยทีมงานเยอะ มาคุยนี่เลยมา มาเย็นนี่เดี๋ยวพ่อถ่ายให้มา
ไปถ่ายไป เอาหนังสือเป็ดให้เขาดูหน่อยนะ หนังสือเป็ดด้วยว่ะ มาตัดจอมีหนังสือเป็ดด้วยว่ะ
เอาท่านผู้ชมก่อนเร็ว
มาตัดจอมีในหนังสือเป็ดด้วย
ได้ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยครับหลังนิดนึงเอาโอเคพอเอามา
หนังสือเป็ดหนังสือเป็ด
คุยเลย
หนังสือเป็ดหนังสือเป็ด
อะไรนะ
วันนี้มีหนังสือเป็ดมาด้วย
คือเป็ด โอเคอ่านดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย ดูกล้องอ่ะดูที่มือถือ
มันตัดจอมีหนังสือเป็ด
ได้หนังสือเป็ดนะ
ขายหนังสือเป็ดนะ
ถ่ายหนังสือเป็ด
ถ้าอยากได้ซื้อบ้าง
ถ่ายหนังสือเป็ด
หนังสือเป็ดนะ
ตา
เดี๋ยววางร่วงนะเดี๋ยววางร่วงนะเดี๋ยวยืนนู่นไป
ก็เรียบร้อย
พ่อดูถ่ายไอ้เขาทำจอก่อน
อืม
ตอนนี้ทีมงานกำลังจะ
ไม่เลย นี่
ตัดจอนะครับ
จะดูจอตัด จะดูตอนมันตัดอ่ะ
เดี๋ยวก็ตัดไปแล้วไงเนี่ยกำลังจะตัด
โตกะกะยายาโยยายา ก็ยาจุยกะยาอายุกะเยมง
ก็ลืมปิดพัดลมคืนมา
พ่อลืมปิดพัดลมอ่ะ
ใครอ่ะ
ก็
พัดลมอะไรวะ
พัดลม เครื่องตัด
ลืม
ลืม
อุเอียนลือ ไม่เอียนมันส่ง
ไปปิดหน่อยวินไปปิดหน่อยไปไปให้มันโชว์เลยนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเปิดได้ทั้งคืนของใหม่ด้วย
ขอใหม่ ขอใหม่
พังไปแล้ว
ก็หัก
จุกดู
นี่กำลังวัดอยู่นะครับกำลังทำการวัดอยู่ ทำไมไม่พ่อได้ยินมา
ไม่ได้
แล้วมันจะได้ยินเสียงไหมว่ามันอยู่กับมันวิน
มันไม่ได้ยินหรอกมันอยู่ไกลไหมมันอยู่ใจยืนอยู่ข้างหลัง
เว เว โกเยเยเย เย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 
อยากไปติดตั้งนะไอ้มู่ไหมอ่ะให้พ่ออะไร
เอาไหมไอ้มู่
มา
บอกแล้วว่าอย่าให้มาดูแล้ว อ้วนอ้วนมานี่วิน ที่หนึ่งเราจะวัดงาน มีโยนอะไร
อย่าไปโยนของเขา
เนี่ยช่างใหญ่เนี่ย
นี่มานี่ ไอ้นี่เดี๋ยวมาอยู่นี่แหละมันเป็นลูกมือตัดจอโตมา
เนาะ
เนี่ย
นั่น
เห็นไหม
ที่อยู่
นี่ไอ้เอามาเป็นลูกมือช่างตัดจอหนึ่ง ได้เลยแหละไอ้เนี่ย
อย่าโยน
อย่าไปโยน
เอาไว้หนีบ
อย่าโยน
เอาไว้
มานี่มานี่มาหาแม่นี่
อย่าโยน
เอาไว้หนีบจอ
ก็ไปหนีบจอโยนมันโยนมาแล้ว
มาดูนี่ให้หน่อยนี่ วินวินมาดูนี่ให้หน่อยอะไรนี่
ผมไม่โยนหรอก
มดหรือเปล่า
เดี๋ยวทีมงานหนึ่งแม่มาแล้วต่อไปอ่ะ
เดินมาดูหน่อย โอ้ยมามันก็มาเต้นแรงเต้นกายอยู่นี่แหละ
มันคือ
มีมดหรือเปล่านี่ มีไหม มีไหม
ดูชัดๆก่อน มา
ปูไต่ปะปูไต่ปะปูไต่พุงนี่ดิ
ไงจะรู้มดเนี่ยว่ามันคือมดกระเป๋า ไม่ใช่มด
นี่นี่นี่ไอกี้อะไรดูดิ
นี่ก็เลยการทำตัดนะ
มันขี้มด
เอาไปทำ ตัดได้แล้ว
ขี้มดให้มันคนเหยียบขี้มด
นี่มดอะไรไม่มีหรอก ดูไอ
เออ เอออย่าดูอ่ะ
มันไม่กลัว
โอ้
ตัดเรียบร้อยเดี๋ยวตัดเสร็จก็ไปอาร์คนะครับ
โอ้
อาร์คกรอบดำกรอบตาไก่นะครับ
เว้ย ดูโยโยไก่ไก่โย เอาอันนี้ไปก่อน โนว
มีด้านยาวนี่มีด้านปอก
ี
เข้าใจว่าปิดร้านไปแล้ว
ได้สูงนั่นแหละ
เฮ้ย นี่มันดะใหญ่ บ้าใหญ่ใหญ่อะ
บางครั้งมันก็มา
คือ ใหญ่ใหญ่ใหญ่บี
ว่าพวกมันบอกว่าไอ้ล้างรถติดกับไปรษณีย์เขาเลิกกิจการไปแล้ว
เลิกที่ไหน ก็เราเปิด9 โมง
เออ
ที่เรา
โอ้มาด้วย
เปิด8 โมง บางครั้งมันก็มา8 โมงกว่า
เออ
8 โมงกว่าหนูก็เพิ่งไปถึงร้าน8 โมง 20 กว่า
แล้วป้ายเราก็มีไม่เหรอ
ดู
เขาไม่อ่านหรอก
ไม่อ่านพวกนี้น่ะ
โอ้ยโอ้ยจุ๊บไม่
มีป้ายไม่อ่านแล้วจะเอาอะไรอีกวะ
จ้า
มาหาก็ไม่รู้ว่าโทรมา
จุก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  จักรจัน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  จักร